กวักเงินเข้าบ้าน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมมหาลาโภ โชควันตัง เอหิจงมา ธนะปาตัง มากมายังอัคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง